ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับลาเนสในรายการใจรี่ VLOG นะฮะ มื้อนี้15สุขุสุคนนะครับ มา รีวิวตลาดนัด <laughs> ตลาดนัดใหม่นะครับ เป็นนัดใหม่ คือเดิมเนี่ยเรามีนัดอยู่แล้ววันที่
ไปถ่ายฮ้านหมอลำ
19กับ29ใช่ไหม ไม่มี9เนาะ ใช่ปะ
9ไม่แน่ใจ
เออ นั่นแหละ แต่19กับ29มีชัวร์นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบตลาดใหม่นะครับ ตลาดนัดใหม่อ่ะ มันจะมีทุกวันที่2 12แล้วก็22นะครับ สวัสดีครับ โอเค ก็เลย มาดูนะฮะ นี่เบื้องต้นเลยเรามีหมอลำครับผม <laughs> ไปดูของกันนะครับ ว่ามีอะไรจำหน่ายบ้าง อันนี้ถ่ายด้วย iPhone 7 นะครับ 7 เฉยๆ แม่จะมาซื้อ โจงกระเบนเนี่ยแบบที่แกใส่อยู่เนี่ย ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวเดินดูก่อนชมตลาดก่อน
มีเสื้อผ้าราคา70 บาท90 บาทอุ้ยเสื้อยืดน่ารัก
ฝาชีครับฝาชีสำหรับครอบ อาหาร ฝาชีที่มีคุณภาพเยี่ยมปลอดภัยจากสิ่งสกปรกภายนอกสำหรับปกปิดอาหาร นั่นคือฝาชีดีเยี่ยมครับพี่น้องครับราคาพิเศษพิเศษ
อืม เสื้อก็กางเกงตัวละ 10 บาท
กระติกน้ำ
เนี่ยเสื้อมือสองเนี่ย
กระติกน้ำเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
<laughs>
โอ้ย
ที่ตลาดนัดทางมุมเจอวนเจอวนต้องตลาดนัดกระติกน้ำนำมาฝากกันพี่น้องครับมื้อนี้เป็นราคาพิเศษพิเศษครับ
ซื้อไปทำไม ไม่มีอ่ะ เล็ก
กระปุกใหญ่ กระปุกใหญ่พี่น้องครับสนอกสนใจหลายสีหลายสไตล์หลาย
ก็เดินเข้าไปดูแบบ ข้างในร้านเขาด้วยดี
ไม่มีถ้ามีก็ห้อยไว้แล้วตัว
นะครับเป็นกระปุกใหญ่ใช้
เหรอ
มันมีแต่เสื้อผ้ามือสองอะส่วนใหญ่
อเนกประสงค์ พี่น้องเฮาเชิญชวนครับผู้ใดสนอกสนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของครับสอบถามราคาจากเจอ้วนครับกระปุกใหญ่
ไม่มี ก็อยู่ทางโน้น
ก็เป็นสินค้าราคาพิเศษครับพี่น้องครับ กระติกน้ำกระปุกใหญ่ ที่สำคัญ
เสื้อคอกระชากไม่ใช่คอกระเช้า
ไม่มีจริงๆ
นั่นไงแต่ว่าเป็นของเด็ก
อืม ซื้อไปทำไมของเด็ก <chuckles> หลานก็ยังไม่โตพอที่จะใส่ได้ อ้วนใส่ไม่ได้แล้ว อ้าวขายอะไรลูก โอ้ครับ
เขาก็ขายทุกวันศุกร์อยู่แล้วไงที่ตลาดประชารัฐนั่นไม่เห็นบอก <laughs>
มีอยู่เหรอกางเกง
ไม่หมายถึงว่าน้องคนนั้นน่ะ รู้จักกันเหรอ
เอ้าหัวน้องไอ้นั่นไงลูกเขยพี่ทินพี่ไทย
เออ
เอ้าเหรอแม่ไม่ได้สังเกตเขา
ใช่ก็เขายังเคยติดด้วยเลย
เหรอ เหรอ
ฟิล์มอ่ะนี่ไง แต่มันเป็นกางเกงนะแม่
อืม เออก็ดูก่อน ไม่เคยสังเกตเห็นเขา
อืม
ก็เลยเพิ่งเห็นวันนี้
เข้าไปตลอด มีอยู่2 ร้าน
เหรอ
ใช่
เขามาขายกับเมียเขาหรือเปล่า
ใช่ใช่
อื
มากับเมีย
ม
นี่
ตัวเล็ก
มันยืดยืดนะ
ไม่ชอบผ้ายืด คืออะไร อยู่ตลาดนัด19น่ะมันมีอยู่ร้านหนึ่งน่ะมันจะมีกางเกงสวยสวย
อืม
กางเกงไอ้นี่โดยเฉพาะเลยแม่อยากได้ตัวใหญ่ๆ
อืม
แบบนี้ โอ้นิ่มจังเนาะ มีแล้ว
แม่เขาอยากติดฟิล์มอ่ะ
ฟิล์มอะไร
ฟิล์มมือถืออะ
อุ้ยติดทำไม
เอาติดดิก็มือถือมันเป็นรอย
เอ้ามันยังไม่ได้ติดสบ
ใช่
อ้าวก็ไปติดสิ
ยังไม่ได้ติด
ก็ไปติดสิเพิ่นนั่นเท่าไหร่
ห้า
เพิ่นขายเท่าไหร่
50 บาท
เหรอ
อันละ50 บาท
เอาเดินไปดู
นั่นไงนั่นไง
ไหน
เนี่ย
อ๋อกางเกง
ลืมนะครับเด้อแวะมาเยี่ยมอาหารกันครับผลไม้สดๆของผาไก่ครับ
ทำไมต้องเป็นโจงด้วยอ่ะ
ด้านนี้ก็ยังมีต้นไม้นะครับเด้อต้นไม้ไว้ปลูกครับต้นไม้
ไม่ติดโจงก็ได้ล่ะแต่ว่า มันยังไม่ถูกใจไง
สวยๆงามๆครับมีหลายแนวหลายอย่างครับต้นไม้ครับ
อืม
เออไปดูต้นไม้หน่อยเผื่อมีดอกไม้
มาเบิ่งมาแย่งกันครับจังใดก็มาเบิ่งกันครับต้นไม้ผลไม้ก็มีครับบักซิดาพันธุ์กิมจู เจ้าเจ้าได้เบาบักกิมเงิงกิงไหลงืมเวียดตาปึงอัพเวียดนามครับมาพันธุ์กิมจูมาจากประเทศเวียดนามครับบ่มีในบ่มีเม็ดครับแวะมาเบิ่งกันนะครับเด้อบักซิดาซิมฟรีครับไม่ต้องเสียเงินครับอยากซิมก็มาซิมได้ครับย่างไปย่างมามือกับซิมได้ครับคุณแม่คุณพี่คุณยายครับซิมกันครับ บักเพ่งหยังกันแนะนำกันครับ
ซื้อต้นไม้อีกแล้วจ้า
ร้องได้ก็สิร้องนะครับหรือว่าท่านอยากร่วมสนุกน้ำก็ยินดีครับนะ
นั่นแหละ
เลือกซื้อเลือกหานะครับเด้อ
แม่อยากได้ดอกกุหลาบไม่มี
มักจังไดครับ มาซิมบักซิดาให้จังน้อยแน่
เอาต้นจาน
พริกไทยไหม
คุณแม่ครับบักซิดาซิมฟรีๆครับ
พริกไทย
โอ้ยพริกไทยอยู่บ้านคุ้มบางใหญ่ไม่เห็นสม
เหรอ ก็นึกว่าพลู
ไม่ใช่
ก็ใบมันเหมือนกัน
กูก็อยู่ต้นเมกหลังมินิมาร์ทเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเท่าไหร่เลย
เอาไม่เห็นจะซื้ออะไรเลย
เอามันไม่มีอะไรซื้อเนาะ
แม่เขาอยากได้อันนี้
โอ้ยจะเอาไปทำอะไร โอ้ไปยิง
เออ
ออกพรรษาครับ
โอ้ย
นะ
เวียนเทียนตอนเย็น
ก็เอาสองอันที่เราไปให้เหนืออันหนึ่ง
อันละ50เลยนะ
เออ
<laughs> สองอัน
ครับผม
สองอันลดบ่ครับ <laughs>
กำไรหน่อยแห้งครับ
จ่ายดิ จ่ายดิเขาจะไปจ่ายค่าติดฟิล์มสองเครื่องเนี่ย
<laughs>
ไม่จะติดทำไม
ครบ 100นัดอีหลีเนาะครับ
ครับผม
โอเค ทำไมพระ
อ้าวเราบานี่19นี่มีอีกบ่ตลาดนัด
มีครับมี
อ๋อมีคือเก่า
ก็นี่ตลาดสองลงท้ายโดยสอง
โอ
42
้
ก็
12 22สินะครับ
แก๊งเดียวกันบ่ครับ
แก่
แก๊งเดียวกันอยู่บ่
เกี่ยวเดียวกันเมื่อแหละ
ใส่
บ่
ตลาดเขา
คำว่าแก่งเนาะ
<laughs>
ครับผม
เฮ้ย อยากได้อันนี้ด้วยอ่ะ
แม่ อยากได้ไปเรื่อยเลย
ไม่ไปจุดปีใหม่อ่ะ
เอา50ดีครับ
โอ้โหกว่าจะถึงปีใหม่
ไม่อันนี้ก็จูดได้ครับนี่ออกพรรษานี่ก็จูดได้
<laughs>
ออกพรรษาก็จุดได้อยู่โอ้ปีใหม่ก็ซื้อใหม่ก็น้อยอีกตั้ง
ปีใหม่ก็ซื้ออีก ปีใหม่ก็ซื้ออีกครับผม
อ้าวแล้วจะไปหาซื้อที่ไหนครับปีใหม่
โดน
ปีใหม่ก็ซื้อตาม
ร้านสังฆภัณฑ์บ่
ไม่มีเหรอน้ำยืนเราไม่มีเหรอ
ไม่มีนะ
เดท
ผมหาอยู่
เดท
บ่
ถ้าไปที่เดทเลยที่เดทก็คือตรงที่
แล้วตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
จะไปถึงวงเวียนเห็นป่ะ
เขาลดให้50
วงเวียน
บาท
วงเวียนที่จะออกไปบุญทลิกน่ะ
อ่าอ่า
มันจะอยู่ขวามือเป็นร้านดวงดี
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เยอะแยะเลย
อ๋อร้านพี่บอก
ไม่ร้านที่ผมไปเอามานี่แหละ
คนรู้จักอ๋อโอเคขายทั้งปี
ขายทั้งปีปีใหม่แม่น บ้างใหญ่บ้าง600ก็มี
โอเคดีมากครับผม
เริ่มเลยอ่ะผู้อ่ะ
<laughs>
นี่ก็จูดได้ตอนเย็นนี่
อ๋อ
เวียนเทียน
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
ก็เอาสีถ้าอยากได้
<laughs> บอก
เอา50 บาท
<laughs> ไม่เป็นไรเอาไว้จุดปีใหม่สวยๆจ่ายแล้วบอก
เอาแค่นั้นแหละ จ่ายแล้ว
เหรอ
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ครับ <laughs>
เดี๋ยวไปดูกางเกงร้าน
อืม ก็คล้ายกันกับร้านนั้นแหละแม่
อืม
น่าจะรับมาจากที่เดียวกัน
ไม่แต่ตัวนี้มันใหญ่กว่าอยู่
นี่นะอันนี้ไงอันนี้เป็นโจง ก็เหมือนกันแหละ <laughs> แล้วทำไมต้อง request ให้เป็นโจงด้วยอ่ะ
เออเนาะ อ๋อ ทำเป็นจีบๆอะไรอย่างนี้
มีผ้าฝ้ายด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่เขาวงเขาสู้วงไม่ใช่ สู้วงแล้วไปแม่ สู้วงล่ะต้องทาดอกแล้วก็เขาสู้วงแล้วว่ะ โอ้แม่นแล้ว
หน่อยเนาะกางเกงนี่
อืม
แม่นอยู่
มันไม่ดีหรอกอันนี้มันแบบมันเหมือนพิมพ์อ่ะ มันเอาหมึกมาพิมพ์เดี๋ยวมันไม่ระบาย
ผ้ามันไอ้นี่ ผ้ามัน
มันจะร้อน
มีตัวเดียวนี่มั้งเป็นภาษา
อันนั้นสวยเหรอ เขาว่าอันนี้สวย
แม่ทุ่งเลยว่ามันต้นหน่อยแม่
โอ้ อยากได้ตัวใหญ่ๆนะกางเกงค่อยใส่สบาย
ผมใช้ตัวใหญ่บ่ได้แม่เดี๋ยวต้น
โอ้ครับ
ครับเดี๋ยวแต่ขนาด
บ่เป็นหยัง
เอาตัวไปก่อนเนาะ
ทำไมมันน้อยจังคือกางเกงไม่ได้เลือกเลย
เฮ้ยไปหลายตัวซ้ำแม่ผมก็ จะไล่กับเก่ากับกลับมาแม่จะไล่คือแม่ใส่ล่ะกลับไปกลับมาล่ะ
อืม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาบ่ซื้อคือแม่
ซื้ออีดอก
เพิ่นสิเอามาขายให้ไผ
อ้าว ทำไมจะไม่ซื้อไม่ซื้อจะหมดแล้วเนาะ
เออ
เออ
กลับไปกลับมาไล่มันก็กลับไปกลับมาคือ
อืมแม่นแม่น
คือประตู
แล้วไม่เอาถุงมาช้อปปิ้งอ่ะ
เออเนาะจริงจริงจริงด้วย
ตัวนี้85แม่ได้ตัวเดียวคือ
ไม่ไม่ชอบมันตัวเล็ก
แบบหัวดำๆก็สวยนะแม่
มันต้องเอามันตัวเล็ก
มันเล็กมันยาวเนาะแม่เนาะตัวเมียน่ะมันยาวดิ
เออ
ไอ้ผมเนี่ย
ไม่กางเกงอย่างนี้มันต้องใส่ตัวใหญ่หน่อยถ้าใส่ตัวเล็กอยู่
ใหญ่ขายาวเนาะแม่เนาะ
อ่ะมีตัวเดียวเอาตัวเดียว โอ้ยเสื้อ
มันคันไหมเสื้อแบบเนี้ย
อืมไม่รู้
<laughs>
ไม่คันหรอกมั้ง
เอาทดสอบกับแม่ตัวนี้
ก็มีเสื้อหลาย อยากได้กางเกงใหญ่
เท่าไหร่อ่ะ
100บ่คะ
ครับขอบคุณแม่ครับ
อยากได้โจงกระเบนตัวใหญ่ๆเนี่ย
ครับแม่โอกาสหน้านะผมโทรมาแม่
เอาผ้าถุงไปตัดเองดิ
โอ้ยตัดเองบางทีก็ไม่ได้ดั่งใจเด้ แพงเด้ค่าตัดเป็นร้อยอ่ะ
บอก
อืม
อืม
ซื้อเอาดีกว่า เอาไปที่เราไปเอาไอ้นั่น
แม่ก็ไปด้วยกันดิก็วนออกไปดูอีกรอบหนึ่ง
เอาไปเถอะ โอ้ยลืมเอาผ้าถุงมาเนาะ
เฮ้ย กางเกงในตัวละ20 บาท
โบติดผม โบติดผมนี่ถ้าน้องเหนือมาเนี่ยมันต้องซื้อแน่
<laughs>
มันชอบ
ผมปลอมเหรอ
ผมปลอมเอ่ยอะไรเอ่ย
เอาไม่ว่างแล้วอ่ะ ก็รอเอาเนาะ
เอ้าก็รอเอาตัว
เดี๋ยวเราจะติดฟิล์ม50 บาทนะครับ <laughs> ก็จะติดเครื่องนี้ด้วย
นี่ไม่ไกลปะ
บอก
เฮ็ดน่ะมันจะเป็นขอบนู่นไอ้ขอบมันจะโค้งๆลงแน่น่ะ
อ๋อ
มันเลยเฮ็ดให้ฟิล์มกระจกบ่ลง
อืม เรียบร้อยแล้วนะฮะ ฟิล์มกระจกเต็มจอ100 บาท ไปต่อ กลับมาทางเดิมแล้ว
ครับพี่น้องครับ นักปราชญ
<laughs> กลับมาเก็บรายละเอียด
์โบราณครูบาอาจารย์เคย
นี่อันนี้เขาเรียกร้านแบบทุกอย่าง 20
สอนลูกสอนหลานประจำว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ปัจจุบันนี้อยากจะเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้องครับว่ารัก วัวให้ผูก รักลูกสืบตำราเรียนให้ครับพี่น้องครับพี่น้องครับเป็นขวัญใจของพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้าผู้ลุงสาวอาสาวนาบาว เยาวชนที่เป็นนิสิตนักศึกษากำลัง
เสื้อผ้ามือสอง ตัวละ35 บาท
ทำไมฮกนำจากหมอลำมาฟังปีและสกวน
อันนี้โซนตัวละ100ตัวละ10 บาท
เป็นเงาคือแวน คนท่านเจ้าเป็นเงาคือแวนแฟนกินมาอ่อนตอน อ่อนตอนพลาอ่อนลำหวงทุกโลกนี้ขึ้นสู่สวงสวรรค์พากันไปถึงสุข ทุกอย่างนี้เด้อมาไกล ออกพรรษาแล้ว ขอให้พี่น้องครับมาจับใจใส่สอยมือนี้ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดที่มาสุขุสุขคนเด้อ เป็นจะไหนละ95995เป็นจะไหนหมอลำผู้ยิ่งได้หลายปานใดอ่ะ
ตัวเล็ก
บ่ได้ซื้อ หมอลำผู้ใส่บ่ได้กลับ บ่ได้กลับไปซื้อ ถึง500บ่ไปก็เคยลงว่ะ พอทั้งสามชาติเลยอาจารย์ดนตรี นะครับแหล่ชีวิตหมอลองหมอลำ มันว่าผู้ขี่ไล่หัวจุกจุกนี่คือได้เป็นหมอลำคนละมันเป็นจะไหนมาจังไหน ว่าดาอยากเป็นนายนี้คิดเพลงไม่เก่าทั้งหนุ่มสาวก็มีฟังกันให้ดีอย่างไรก็ตามชีวิตหมอลำมัน
อันนี้น่ากิน
ให้คนย่างให้
ต้อยต่ำเพียงนิดเป็นกินลำกินเอาลำบากเหลือแสนกลายเป็นคนรักที่
วันนี้ไม้ละ 10
หากินต่างแดนบ้านกำลังขาดแคลนก็เทศอยู่เหมือนกันหากิน
ไม่เอาร้อน
แต่ละวันมันแสนลำบากเพราะความทุกข์ยากทำละต้องจากบ้านมาอารมณ์ของแฟนอารมณ์ของแฟนต้องการศรัทธาต้องการทวนนา
เอาตัวนี้สองตัวนี้สาม ก็เอาย่างให้อีกได้บ่
ไม่มีสุขใจ ไปอยู่ที่ไหนก็โดนเขาหลอกผมไปเมืองนอกโดนเขาหลอกกลับมามันแสนเจ็บใจเพราะเชื่อในว่า
ช็อปต่อไม่รอแล้วนะ ช็อปไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ โอ้ยองุ่นไข่ปลา
ไข่ปลา
ลูกละ10 6ลูก50เลยค่ะแม่ อันนี้3 5ลูก20
ตัวนี้ลูกละ
10 บาท ซื้อ50 บาทได้6ลูกค่ะ ซื้อ5แถม
ไปเลือกเอา
อันนี้49อันนี้60อันนี้มาใหม่ๆสดๆ
เอาตัวนี้ไหม
แต่อันนี้มาสดๆใหม่ๆไม่มีติดเสีย
สดเลย
อันนี้จะมีติดเสียหน่อยนิดนึง
ตัวนี้โลเท่าไหร่นะลูก
อันนี้60 บาทค่ะแม่
ค่ะ
ใส่ไปสองถุงนะแม่เนาะ แล้วมันจะไม่ได้เต็งกันนะ
ค่ะ โอ้ย
ดูกันไปยาวๆแบบไม่คัดไม่ตัด
ตะกร้าก็ไม่เอามาเนี่ย
เอามา เอาของนั้นมา
ก็ถือกระต้องกระแตงอยู่ โอ้ยจับเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ เย็นนี้ก็มีตลาดอีกนะ
ไม่บางทีอาจจะไม่ไป
<laughs> บอก งั้นต้องซื้อเยอะๆแล้วล่ะ
ถ้า แต่ว่าอยากได้หมูอยู่
มันช้ำหรือเปล่า
แต่ว่าอยากได้หมูอยู่ไปซื้อบ้านเทียมบ่ วันนี้แกน่าจะทำหมูเอาเดี๋ยวไปซื้อบ้านเทียมก็ได้ กี่ลูกแล้วลูก
ได้4ค่ะเหลือ2
แอปเปิลซื้อ5แถม1ลูกละ10 บาท
เป็น182กับ180ค่ะแม่
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ เจิมตลาดใหม่ตลาดนัดใหม่ <laughs> นี่ก็คือของที่เราได้ทั้งหมด ในงบแบบ ไม่ถึง ไม่ถึง500ได้ของขนาดนี้ดีไหม องุ่น2 กิโลแอปเปิล6 ลูก ติดฟิล์มโทรศัพท์นี่ก็แพง
ไม้ละ5 บาท
<laughs> โอเคครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ลองมากันดูนะ ตลาดนัดอำเภอน้ำยืน ทุกวันที่ลงท้ายด้วย2นะครับ2 12 22นะครับ นะก็คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะชอบ เอ๊ะพูดว่าไงนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ครับ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ